สวัสดีครับสำหรับคนเป็นพ่อแม่แล้วย่อมเลือกสรรผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกนะครับและวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ชุดเครื่องนอนสำหรับเด็กที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศในบ้านเราซึ่งจะช่วยให้ช่วงเวลาในการนอนของเด็กๆยาวนานขึ้นครับ
ดิฉันเป็นภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็พอมีลูกแล้วไม่อยากให้ลูกเป็นภูมิแพ้เหมือนกับตัวเอง จึงคิดว่าน่าจะมีชุดเครื่องนอนที่เหมาะสำหรับภูมิอากาศภายในประเทศไทย เพื่อลดการเลี้ยงดูทารกในห้องแอร์ จึงเริ่มทำการศึกษาแล้วก็ค้นคว้า จนพบเส้นใยเนื้อผ้าที่ให้ความเย็นนุ่มลื่นสบายผิว ช่วยให้เด็กๆนอนหลับได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ
ตลาดเครื่องนอนสำหรับเด็กยังมีการแข่งขันกันไม่มากนัก คุณเพ็ญภาวีจึงเข้าขอรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ด้านการผลิตเครื่องนอนและผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก ประกอบกับความรู้ทางด้านการออกแบบ และเคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับเสื้อผ้าเด็กมาก่อน จนได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ Talent ไทย ประจำปี 2558 ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการคัดเลือกดีไซเนอร์ไทย เพื่อนำผลงานไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ครับ คุณตูนครับชุดเครื่องนอนสำหรับเด็กของคุณตูนน่ารักมากเลยนะครับทราบมาว่าแต่ละลวดลายมีที่มาที่ไปเดี๋ยวให้คุณตูนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จากลวดลายที่เห็นนะคะเราจะนำเสนอความเป็นภาพประกอบสวยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งสินค้าของเรามีความเป็นยูนิคสามารถออกแบบลวดลายให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ตามต้องการได้เลย เราต้องเฟ้นหาผ้าที่มีลักษณะพิเศษที่สามารถเก็บความเย็นได้ดี มีเส้นใยพิเศษนั่นคือเส้นใยเสมือนไหม ช่วยให้ทารกนอนหลับได้สบายและยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วสินค้าเฉพาะกลุ่มแบบนี้มีเทคนิคในการทำการตลาดยังไงบ้างครับ
เศรษฐกิจไม่มีผลต่อธุรกิจสำหรับเด็กนะคะ พ่อแม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และคุณภาพของสินค้าจริงๆ แต่เราต้องสื่อสารถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจนค่ะ ตอนนี้สินค้าของเราเป็นที่สนใจในประเทศอังกฤษ สิงคโปร์ ไต้หวัน แล้วก็ญี่ปุ่น พวกเขาชื่นชอบในลวดลาย แล้วก็ความนุ่มของดวงผ้าเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากมีตัวตนในโลกธุรกิจ คุณต้องสร้างจุดยืนที่เป็นตัวเอง และธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ไอเดียดีๆที่เกิดจากแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนที่คุณรัก นอกจากจะกลายเป็นผลงานที่มีคุณค่าแล้ว ยังอาจจะกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าและโดดเด่นในตลาดได้ด้วยล่ะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตูนมากๆนะครับ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ